การแช่บ่อคืออะไร เปิดโอกาสให้ผู้ชมนะครับ อยากให้พี่เจมส์เลี้ยงปลาอะไร ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะฮะ
เต่าด้วยเหรอ
ใช่ครับ มันน่าเลี้ยงหมดทุกอันเลยครับ
ทุกอันเลย
ใช่ครับ
สวัสดีครับ YouTube พบกับคุณพ่อจอยแล้วก็บ่อปลาคาร์ฟบ่อปลาทองบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ ผมอยู่ที่บ่อปลาหางนกยูงครับ พี่เจมส์เขาขอไว้นะครับ ว่าบ่อนี้เขาจะเลี้ยงปลาหางนกยูงกับปลาสอดนะครับ แล้วก็ผมก็ลงมือปรับปรุงให้พี่เจมส์แล้วนะครับ จนคิดว่าเร็วๆนี้ก็จะเลี้ยงปลาได้นะครับ ทีนี้ก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้ชมนะครับ ได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับ ว่าอยากให้พี่เจมส์เลี้ยงปลาอะไรที่ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะ ก็ได้ข้อมูลมาผู้ชมเสนอมานะครับ นอกจากปลาหางนกยูงกับปลาสอดแล้วก็จะมีปลาบอลลูน ปลาน้ำผึ้ง กุ้งแคระเต่าน้ำ ปลาแพะ ปลานีออน ปลาม้าลาย ปลากัด ปลาซักเกอร์ ผีเสื้อเวียดนาม ผิดถูกขออภัยนะครับ ก็ผมก็มีหลายปลาเลยที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะฮะ ก็ต้องขอบพระคุณผู้ชมมากนะครับ ที่เสนอมานะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับผมก็ให้พี่เจมส์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เจมส์เขาก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะซื้อปลาอะไรมาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าคือหน้าที่ของผมคือทำบ่ออย่างเดียวเลยผู้ชม เรื่องการซื้อปลาเนี่ยพี่เจมส์เขาเก็บเงินซื้อด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับ ก็ช่วยกันภาวนาครับว่าอย่าให้เขาเลี้ยงทั้งหมดที่ ว่ามาเมื่อกี้นะ <laughs> ไม่งั้นบ้านผมได้เป็นอควาเรียมแน่นอน
ปลาหางนกยูงปลาสอด
สอด
ปลาบอลลูน
บอลลูน
ปลาน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
เต่าน้ำใช่ครับ
เต่าด้วยเหรอ
ปลาแพะ
ปลาแพะ
ปลานีออน
นีออน
ปลาม้าลาย ปลากาด
อะไร
ปลาซ็อกเกอร์
ฮะ นั่นมันหมดเลยนะลูก
มันน่าเลี้ยงหมดทุกอันเลยครับ
ทุกอันเลย
ใช่ครับ
<laughs>
มีผู้ชมพิมพ์มาครับบอกว่าคุณพ่อจอยครับ ผมอยากเห็นคลิปลงปลาบ่อนี้แล้วครับ ผมก็อยากเห็นแล้วอะ <laughs> ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการแช่บ่อนะครับ ก็ยังปล่อยปลาลงไม่ได้นะครับ แล้วก็ถึงช่วงนี้ไม่ได้แช่บ่อก็พี่เจมส์เขาสอบครับ ช่วงนี้เขาก็อ่านหนังสือสอบนะครับ อ่านตรงข้างบ่อปลาคาร์ฟนี่แหละนะครับตรงที่หญ้าเทียมนี่แหละนะเป็นมุมโปรดของเขาเป็นจริงๆแล้วก็คือเป็นมุมโปรดของทุกคนในบ้านนั่นแหละนะฮะก็มาใช้ชีวิตกันที่นี่นะครับรวมถึงเจ้าอีคิวด้วยนะอีคิวหลานชายอ่ะก็จะชอบมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็เจ้าจิงโจ้ครับ ลูกชายคนเล็ก <laughs> น้องหมาชื่อว่านะครับรอแป๊บนึงแล้วกันครับผู้ชมก็แช่บ่อก่อนนะฮะผมจะตั้งใจว่าผมจะแช่บ่อ5วันแล้วก็ เปลี่ยนน้ำแล้วก็จะแช่น้ำเปล่าอีก2วันก็รวมเป็น7วันนะครับวิธีการในการ แช่บ่อที่ผมใช้ในครั้งนี้ผมใช้น้ำส้มสายชูนะครับสำหรับผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วกันเนาะการแช่บ่อคืออะไรการแช่บ่อก็คือการปรับสภาพน้ำในบ่อครับคือเวลาเราทำบ่อปลาด้วยปูนนะฮะน้ำที่เราแช่ในบ่อปูนเนี่ยมันจะมีสภาพเป็นด่างเพราะว่า <coughs> ความเป็นด่างในปูนนะครับมันซึมออกมาครับซึมออกมาสู่น้ำนะครับค่าน้ำเนี่ยมันเป็นด่างทำให้เป็นพิษกับปลานะครับถ้าเกิดเอาปลาไปลงทันทีเนี่ยน้องปลาก็จะเจ็บป่วยหรือถึงขั้นตายได้นะครับ ก็วิธีการที่เขานิยมใช้กันนั่นก็คือการแช่บ่อนะครับการแช่บ่อก็ หลักๆที่เขาใช้ก็จะมี2อย่างครับหนึ่งก็คือใช้ต้นกล้วยครับ เอาต้นกล้วยสับๆหั่นๆนะครับแล้วก็ทิ้งลงไปในบ่อเลยครับแช่ไปกับน้ำเลยฮะ แช่จนต้นกล้วยมันเริ่มเปื่อยเน่าอะครับถ้าจะดูว่ามันได้ที่หรือยังก็คือถ้าเกิดเริ่มมีลูกน้ำในบ่อแล้วก็แปลว่ามันได้ที่แล้วครับแล้วก็เก็บต้นกล้วยออกทำความสะอาด ปล่อยน้ำใหม่ลงไปแล้วก็เลี้ยงปลาได้นะครับอันนี้คือแช่ด้วยต้นกล้วยเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ15วันขึ้นไปข้อเสียของมันก็มีอยู่ก็คือต้นกล้วยเนี่ยพอมันแช่นานๆแล้วมันเปื่อยเน่าเนี่ยมันจะเป็นใยๆอ่ะผู้ชมมันจะเป็นแบบใยๆยืดๆอ่ะแล้วมันไปติดกับตามซอกหรือตามผนังปูนที่มันขรุขระหรือตามมุมอะไรพวกนี้ล้างออกยากมากอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ใช้กันนะครับสมัยนี้ก็คือการแช่บ่อด้วยน้ำส้มสายชูนะครับก็คือเราเติมน้ำเปล่าให้เต็มบ่อเลยครับแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูนี่แหละน้ำส้มปรุงอาหารแล้วผู้ชมแต่ไม่ต้องมีพริกนะคือน้ำส้มเปล่าๆนี่แหละเติมลงไปในบ่อเลยนะครับอัตราส่วนที่ว่านี้ก็คือผมเช็คมาจาก Google นะฮะก็เป็นข้อมูลที่ ยังไงดีผมจะบอกกับผู้ชมว่าGoogle YouTube อะไรพวกนี้ครับผู้ชมผมอยากให้มองว่ามันคือตัวช่วยแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเรานะครับมันเป็นตัวช่วยในการลดความเสี่ยงเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของเราในข้อมูลที่เราไม่รู้อะไรเลยก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งแต่ไม่อยากให้ผู้ชมเชื่อ YouTube เชื่อ Google มากจนคิดว่ามันจะไม่เสี่ยงเพราะว่ายังไงแล้วคนที่รับความเสี่ยงมันก็คือเราครับเราที่เป็นเจ้าของบ่อเราที่เป็นเจ้าของเงินเราที่เป็นคนซื้อปลาผมว่าองค์ความรู้ที่ดีที่สุดก็คือการใช้ประสบการณ์ของตัวเองการลองผิดลองถูกของตัวเองนี่แหละยกตัวอย่างอะช่อง YouTube ที่เราดูอะคนที่โพสต์คลิปอะเขาเป็นใครผู้ชมจะไปคอมเมนต์ถามพี่ครับทำบ่อเองได้ไหมครับกับคนที่เขารับทำบ่อปลาเขาจะตอบผู้ชมว่าอะไรอ่ะหรือผู้ชมไปถามคนขายปั๊มลมว่าพี่ครับผมใช้ปั๊มลมตัวถูกๆเล็กๆได้ไหมผมไม่ใช้ปั๊มลมตัวใหญ่ๆแพงๆได้ไหมผู้ชมจะได้คำตอบแบบไหนอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ผู้ชมจะไปถามคนขายประกันชีวิตว่าพี่ครับทำประกันชีวิตดีไหมครับมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะพูดไม่จริงหรอกครับมันก็มีทั้งคนที่พูดจริงมีทั้งคนที่พูดไม่หมดอะไรพวกนี้มันก็ธรรมดาของโลกครับปะปนกันไปครับทุกคนก็ต้องหาเลี้ยงชีพ หาเลี้ยงครอบครัวเอาง่ายๆผู้ชมลองคิดว่าผู้ชมเป็นผู้รับเหมารับทำบ่อตันละ10,000 บาทอะรับจ้างทำบ่ออย่างเดียวเราอาจจะได้กำไรเท่านี้ถ้าเกิดเราเชียร์ขายปั๊มลมตัวดีๆขึ้นมาหน่อยเราอาจจะได้กำไรเท่านี้ถ้าเกิดเราเชียร์ขายปั๊มน้ำดีๆเราอาจจะได้กำไรเพิ่มมาเท่านี้ถ้าเกิดเราเชียร์ขายกรองเทพมาเราอาจจะได้กำไรเพิ่มมาเท่านี้มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับอย่างที่บอกทุกคนก็ต้องหาเลี้ยงชีพเราต้องวิเคราะห์เองครับเขาพูดมาใครเป็นคนได้ประโยชน์คลิปที่เรากำลังดูข้อมูลที่เรากำลังดูบทความที่เรากำลังอ่านนะมันมาจากใครถ้าเกิดเป็นคลิปของผู้รับวางระบบบ่อปลาเขาก็มีวิธีการนำเสนออีกแบบหนึ่งชาวบ้านที่อยากจะนำเสนอผลงานก็เป็นอีกแบบหนึ่งดังนั้นผู้ชมจะเสพสื่ออะไรผู้ชมต้องมีวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับหรือเอาง่ายๆผู้ชมก็รอดูผลลัพธ์ของผมแล้วกันว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวผมอาสาเป็นหนูทดลองให้แล้วกันนะฮะ อัตราส่วนที่ผมใช้นะครับ Google เขาบอกว่าน้ำ1ตันเนี่ยต่อน้ำส้มสายชู1ลิตรหรือบางตำราก็บอกว่าน้ำ1ตันเนี่ยน้ำส้มสายชูแค่ครึ่งลิตรพอผมเลือกแค่หลังเพราะมันถูกกว่า <laughs> มันใช้น้ำส้มน้อยกว่าข้อดีของน้ำส้มสายชูนะครับก็คือมันลดระยะเวลา ในการที่เราจะแช่บ่อครับถ้าเกิดเราใช้ต้นกล้วยเราใช้15วันในการแช่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำส้มสายชูเนี่ยเราใช้แค่ 5-7 วันแล้วก็สามารถเปลี่ยนน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาได้แล้วนะครับหรือบางคนอยากให้มันไวกว่านั้นอ่ะเขาใช้วิธีเอาผ้าชุบน้ำส้มสายชูแล้วก็เช็ดไปที่ปูนเลยฮะ เอางั้นเลยนะแล้วค่อยค่อยล้างออกค่อยเช็ดออกผมก็ไม่รู้ว่ามันผิดถูกมันได้ผลยังไงผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันแล้วก็ ผมเลือกที่จะแช่เอานี้แหละนะครับผสมน้ำแช่เอานี้แหละเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายแล้วกว่าพี่เจมส์จะสอบเสร็จก็นั่นแหละนะครับจบอาทิตย์นี้ก็น่าจะแช่บ่อเสร็จพอดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาพี่เจมส์ไปเรียกปลากันนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรอกผู้ชมผมก็มนุษย์พ่อธรรมดานี่แหละฮะลูกชายเขาชอบผมก็ต้องหาข้อมูลเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีเด้อเด้อจะเด้อบ๊ายบายจ้า